안녕하세요 สวัสดีครับช่วยร้อยช่าง เพิ่งเลิกงาน ห้าโมงครึ่ง สวัสดีครับทุกคนช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยววันนี้มีข่าวดีจะบอกนะครับก็ ใครที่อยากมาทำงาน รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับทำอุโมงค์กับช่วยร้อยช่างนะครับ เดือนนี้ก็จะมีคนกลับบ้านนะครับแล้วก็ ก็จะมีทีม A ทีม B เนาะก็ คนก็จะขาดหนึ่งคนนะครับ ถ้าใครอยากมาก็ บอกว่าไซส์โกยางนะครับใครที่อยู่ซัมโฮแกบันนะครับ ถ้าอยากมาก็ทำงานห้าวันหยุดสองวันนะครับ มีกลางวันด้วยกลางคืนด้วยนะครับเป็นงานอุโมงค์ ก็ยาวสองกิโลหกร้อยเมตรนะครับตอนนี้ก็เจาะได้ อ่าหนึ่งกิโลหกร้อยเมตรแล้วนะครับก็เหลืออีกกิโลกว่าๆนะครับ ก็ คาดว่าเดือนหน้านี้ก็น่าจะมีการนำคนเข้ามาอีกนะครับเพราะว่า อุโมงค์เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งสุดแล้วก็น่าจะมีการนำช่างไม้นะครับ ช่างไลนิ่งเข้ามานะครับใครที่สนใจช่างเหล็กนะครับ อยากมาอยู่กับช่วยร้อยช่างนะครับไซต์โกยางนะครับอยู่ใกล้ๆซออุนนี่แหละ นะครับ ถือว่า ก็รายได้ก็ พอใช้นะครับช่วงนี้นะครับ ก็ อย่างน้อยก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ มากสุดก็สามสี่นะครับ เดือนที่ผ่านมานี่ก็เยอะหน่อยก็จะหลักสามขึ้นนะแต่โดยปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสองเก้าสามศูนย์นะครับ ทำงานห้าวันหยุดสองวันนะครับ บางคนก็หยุดสามวันนะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมงานกับช่วยร้อยช่างแล้วก็ช่วยร้อยช่างก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ น้องๆคนไหนอยากเปลี่ยนงานลองเข้าไปคุยที่ออฟฟิศดูนะครับ บอกว่าอยากย้ายงานมาไซต์โคยางนะครับโคยางนะครับ เมืองเกียงกีโดนี่แหละใกล้ๆกับ ซออุนนะครับ แต่ก็ติดโซนี่แหละนะครับก็จะมีรถมีเข้าไปนะครับแล้วก็ ใกล้สถานีรถไฟกูซานนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ คนยังไม่เยอะนะครับก็มีอยู่ประมาณสักสิบห้าคนคนไทยนะครับสิบห้าคน มีคนโบกรถคนหนึ่งนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยโบกรถอย่างเดียวไม่ไม่ได้ทำความสะอาดเอ่อทำความสะอาดออฟฟิศช่วงเช้าชั่วโมงหนึ่ง ก็มีตำแหน่งประจำอยู่แล้วเนื่องจากน้องเขา ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ สายตาไม่ค่อยดีนะครับก็ไม่ให้ลงอุโมงค์ก็ให้โบกรถอย่างเดียว ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ สองหกสองเจ็ดสองแปดอยู่นะครับ แต่คนที่อยู่ งานอุโมงค์ก็จะมีกะกลางวันกะกลางคืนสลับสลับกะทุก ทุกทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับ ก็ทำงานก็ เป็นแบบเหมาๆนะครับทำเสร็จก็เลิกนะครับ อย่างวันนี้ก็ วางระเบิดเสร็จก็เลิกอะไรเงี้ยช่วงช่วงเช้าก็วางระเบิดเสร็จก็เลิกเร็วหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าใครที่อยู่ซัมโฮนะครับ อยากมางานอุโมงค์ลองคุยกับ ออฟฟิศดูนะครับ ลองคุยกับออฟฟิศดูนะครับ ว่าอยากย้ายงานนะครับ คาดว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อีกกะหนึ่งขาดคนอยู่คนหนึ่งนะครับ แต่สิ้นเดือนสิ้นเดือนน่าจะมีการนำช่างไม้ช่างเหล็ก ช่างไลนิ่งเข้ามานะครับ ใครสนใจอยากย้ายงานมา ทำงาน กับช่วยร้อยช่างไม่ได้ ไซต์งานเดียวกันนะอาจจะไม่ได้ทำงานด้วยกันนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ลาไปก่อน 안녕히 계세요.